ก็อาจจะมีคนอิจฉาริษยา เฮ้ย ทำไมเธอชอบมาแซงหน้าฉันจังเลย ใครไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ฉันกล้าแสดงความคิดเห็น อาจจะไปกระตุกนะ ไปกระตุกหนวดใครที่ทำให้อิจฉาริษยา เพราะฉะนั้นมันมีคนอยู่แล้วที่รักเราและก็ไม่ชอบเรา อิจฉาเรา เฮ้ย เธอจะมาแซงหน้าฉันได้ยังไง ทำไมเธอกล้าแสดงความคิดนะคะ แต่ให้ปิดปากคนวันอาทิตย์ได้ไหมคะ ให้ปิดปากโดยที่ไม่ไม่พูดได้ไหมคะ ไม่ได้อยู่ดี มันเป็นลักษณะจิตวิญญาณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับอของฝัน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พี่ป๊อปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ให้ไปปิด ให้ไปปิดปากคนวันอาทิตย์ไม่พูดได้ไหมคะ ไม่ได้ มัน มันอยู่ในจิตวิญญาณนะคะ มันอยู่ในจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณของการเป็นผู้นำโดยอัตโนมัติ ต่อให้เราไม่ได้อยากจะเป็นผู้นำก็ตาม